เด่นแสนบน 7 0 6 เด่นหมื่นบน 0 4 7 เด่นพันบน 3 9 4 เด่นร้อยบน 3 1 0 เด่นสิบบน 7 1 5 เด่นหน่วยบน 0 2 6 ใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามได้นะเพื่อนๆ ตรงเนี้ย112 107 104เนี่ยก็คือเป็นจำนวนที่ สูตรที่1เนี่ย เป็นเลขดับติดต่อกันมาแล้ว112งวด สูตรที่2เป็นเลขดับติดต่อกันมาแล้ว107งวดนะครับนะเข้าใจใช่ไหม คือซึ่งจำนวนตรงเนี้ยถ้าจะเอาให้แบบว่า มันจะมีโอกาสดับพลิกเป็นเลขเด่นเนี่ย ต้องรอ170งวดนะครับ กับ170งวดนะครับ มันถึงจะ มีโอกาสพลิกเป็นเลขเด่นหน่อยนะก็คือเอาชัวร์ๆบางที112งวดเนี่ยมันอาจจะเป็นเลขดับติดต่อไปอีก50งวดทำให้เรา หมดเงินทุนไปก่อนนะครับ ถ้าจะเอาแบบชัวร์ๆหน่อยแต่ก็ยังไม่ใช่ 100% นะก็รอสัก170งวดแต่ไอ้170งวดเนี่ย มันหายากมากครับ <laughs> เพื่อน หายากอะแล้วกว่าจะรอให้มันเป็นเลขดับติดต่อกัน170งวดเนี่ยมันโอ้โหเราไม่มีอะไรจะเล่นเลยนะครับสูงสุดของลุงพันตอนเนี่ย ดับสูงสุดนะครับที่ลุงพันหาเจอนะครับสูตรของลุงพันนะ184งวด แต่ถ้าจะให้รอ184งวด มันยากมากบางที10ปีก็หาไม่เจอนะครับ <laughs> มันหายากนะลุงพันเลยกำหนดไปที่170งวดนะครับแล้วก็เริ่มซื้ออะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ประมาณงวดที่171ถึง200งวดนะมันจะมีโอกาส ดับพลิกเป็นเลขเด่นนะครับแต่ก็ไม่ได้ชัวร์ 100% นะครับแต่จากตามสถิติ ดับสูงสุด184งวดใช่ไหม เราก็พอ170งวดเราก็เริ่ม ซื้อตามนะครับ แล้วเราก็รอไปอีกสัก10งวด20งวดนะครับเตรียมเงินทุนเอาไว้ให้ครอบคลุม20งวด แต่ว่าถ้าหลุดจากนี้ก็คือจะต้อง เข้าใจเลยนะทำใจไว้เลยนะครับว่ามันก็คือหมดเงินทุนนะครับ ใครงง คอมเมนต์ถามได้นะเพื่อนๆเดี๋ยวไม่ใช่แบบไปซื้อมั่วเลยนะ แต่เนี่ยเป็นหลักร้อย เป็นร้อยงวดนะครับบางงวดก็จะเป็น90กว่างวดอย่างเงี้ย เพื่อนอาจจะเล่นๆไปแบบสนุกสนุกขำๆก่อนก็ได้นะเพราะบางทีมันก็อาจจะพลิกเป็นเลขเด่นได้เช่นกัน เพราะว่าสูตรหวยคือการเดานะครับ ลุงพันธ์มีตัวอย่างของงวดที่แล้วให้ดูนะครับ นะ16 กรกฎาคมนะครับ ข้างบนมันออก24นะ หลักอื่นหลุดหมดเลยนะครับมันมาเข้าแค่10บนนะนี่ตัวนี้นะครับก็คือ มันออกเลข2เห็นไหมหลัก10 2หลักหน่วยมันออก4หลักหน่วยหลุด เพราะว่าหลัก10เนี่ยเป็นสูตรเนี่ยเป็นสูตรดับมาแล้ว160งวดนะครับ เอาจริงๆเรารอ170งวดนะแต่ว่ามันหายากนะแค่170งวดนี่ก็หายากแล้วนะครับ ลุงพันธ์ก็เลยทำสูตรนี้มาให้ดูว่าเผื่อมันพลิกเป็นเลขเด่นเลยนะครับอะไรประมาณนี้เห็นไหม แต่พวก100กว่างวด90งวดเนี่ยมันก็อาจจะพลิกเป็นเลขเด่นได้ แล้วแต่ความบังเอิญอ่ะผลออกรางวัลมันจะมาตรงกับสูตรของเราหรือเปล่าแต่ถ้าเอาให้ชัวร์ก็170งวดเราค่อยซื้อนะครับ